สวัสดีครับ พบกับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องของการใช้โปรแกรม Scratch นะครับเป็น EP ที่ 2 ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งานคำสั่ง motion นะครับก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่และก็การระบุตำแหน่ง เนื่องจากว่านี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำส่วนประกอบของโปรแกรมสักหน่อยนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนภาษานะครับ เรื่องของการกำหนดไฟล์นะครับ มี new save อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดโปรเจกต์ลงมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อัปโหลดนะครับจากตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ขึ้นไปใช้งานบนตัว Scratch ออนไลน์ก็ได้นะครับ ในส่วนของ Edit นะครับ ก็เป็นเรื่องของ การ Restore แล้วก็ใช้ Turbo Mode นะครับ อันนี้คือส่วนสำหรับการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ เราสามารถคลิกแล้วก็ พิมพ์ตั้งชื่อได้เลย นะครับ อันนี้คือส่วนของการแชร์ นะครับ เราสามารถแชร์โปรเจกต์ของเรา ไปให้กับคนอื่นนะครับ คนอื่นสามารถ ที่จะเข้ามาดูได้นะครับในโปรเจกต์ของเรา แต่ว่าถ้าจะแชร์ได้เราต้องทำการยืนยันอีเมลก่อนนะครับ ถ้าสงสัยว่ายืนยันอีเมลอย่างไรนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการสมัครใช้งาน ในตอนที่ 1 นะครับ EP ที่ 1 สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในตอนที่ 2 นะครับ ผมจะเน้นอยู่ที่คำสั่งกลุ่มแรกนะครับ ก็คือกลุ่มของ motion นะครับ หรือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ในหน้าต่างของตัว Scratch นะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นโค้ดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น Custom นะครับ Custom ก็คือส่วนสำหรับออกแบบหรือดีไซน์ตัวการ์ตูนหรือตัว sprite ของเรานะครับ แล้วก็มีส่วนของ Sound นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของเสียง นะครับ ถ้าเรากดเราเล่นนะครับ ก็จะมีเสียงของตัวละครตัวนั้นขึ้นมานะครับ ตัวละครนะครับก็จะแสดงอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นส่วนสำหรับการ แสดงผลหรือเป็นหน้าจอนะครับ การ แสดงผลนั่นเองนะครับ หน้าจอก็สามารถจะขยายได้นะครับ ให้มีขนาดโตมากขึ้นได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ก็เล็กลงได้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับ บอกรายละเอียดนะครับ ว่าในตัวโปรแกรม Scratch ของเรามีตัวละครหรือมีวัตถุอะไรต่างๆรวมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยังสามารถกำหนดนะครับกำหนดตำแหน่งของตัวละครได้นะครับ อันนี้ก็คือ 1 ตั้งชื่อนะเราสามารถตั้งชื่อตัวละครที่เรามาใช้ได้ 2 กำหนดตำแหน่ง x y นะครับได้นะครับ พิมพ์ไปตรงนี้สามารถกำหนดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนในโค้ดนะครับ สามารถปรับขนาดได้นะครับ ไซส์ปกติก็คือ 100% นะครับ ถ้าเราอยากให้โตขึ้นเราก็ให้ค่าที่มากกว่า 100 นะครับ เรามาดูคำสั่งในส่วนของโค้ดนะครับ คำสั่งในส่วนของโค้ดนะครับ ตัวนี้ตัวแรกที่เราจะคุยกันในตอนนี้นะครับ นะก็คือจะคุยกันทั้งหมดเลยนะครับ ในตอนนี้นะครับ ก็คือส่วนของที่เป็น motion นะครับ หรือการเคลื่อนที่ เราสามารถนะครับลากบล็อกออกมาวางไว้ในพื้นที่สำหรับการเขียนโค้ดของเราตรงนี้นะครับ พอเราคลิกนะครับ คลิกคลิกนะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ ตัวแมวของเรานะครับ หรือตัวละครของเรานี่ จะถูกนะเคลื่อนที่ออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ เคลื่อนที่ออกไป เนื่องจากว่าคำสั่งที่เราวางตรงนี้เราไปกระตุ้นนะครับ โดยการคลิกนะครับ ตัว sprite ของเราก็จะทำงานนะครับ เราสามารถย้ายมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ กดแบบนี้นะครับ คลิกแบบนี้ได้นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่นะครับ อันดับแรกก็คือ move นั่นเองนะครับนี่ move ส่วน เลข 10 ตรงนี้นะครับ ก็คือ การที่เรานะครับสั่งให้ ตัวละครเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปกี่จุดหรือกี่พิกเซลนั่นเองนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นพิกเซลคงไม่ถูกแปลว่าเป็นจุดแล้วกันนะครับ จุดในระนาบคู่ลำดับนะครับ เคลื่อนที่ไป 10 จุดนะครับ 10 จุดถ้าเราบอกว่า 100 นะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไป 100 จุดนะครับ จากจุดเดิมเราตรงนี้เคลื่อนที่ไปอีก 100 นะครับ เคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ ด้านหน้าของตัวละครกำลังชี้อยู่นะครับ แล้วด้านหน้าตัวละครชี้อยู่ตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ก็คือ direction ก็คือชี้ไปที่ทิศ 90 องศาเอง ถ้าเราบอกหมุนทิศเป็น 0 องศานะครับนะ พิมพ์มาตรงนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ทิศเป็น 0 องศา นะครับ เราบอกว่า move ไป 100 นะครับ เขาก็จะเดินทางไปในทิศที่เขาหันหน้าไปนะครับ หรือ direction ที่เขามีอยู่นะครับนั้นเขาก็เดินทางไปที่ ทิศ 0 องศาเป็นระยะทาง 100 จุดนะครับ ถ้าเรา จะให้เดินทางหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราสามารถลากมาได้นะครับ เช่นเดินขึ้นไป 100 แล้วก็เดินไปอีก 10 ก็ได้นะครับ นะกดดูปุ๊บปุ๊บนะครับ ก็จะเดิน 2 step นะครับ 100 แล้วก็เดินไป 10 นะครับ ถ้าจะให้เดินแล้วก็หมุนด้วยนะครับ ให้เดินแล้วก็หมุนด้วยนะผมจะ reset กลับมาที่ตำแหน่ง 00 ก่อนนะครับ x เป็น 0 y ก็เป็น 0 นะครับ direction 90 แบบนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง ทีนี้นะครับ เวลาที่เราอ้างอิงตำแหน่งนะครับ เมื่อกี้เคลื่อนที่นะ อ้างอิงตำแหน่งนะครับ ตัวตำแหน่งนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด state ให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ส่วน state เดี๋ยวเราจะคุยกันใน EP ถัดไปนะครับเราจะเห็นว่าแบบนี้นะครับ ในพื้นที่การแสดงผลของตัว scratch นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับก็คือ 00 นะฮะจุด00นะซ่อนแมวไว้ก่อนนะครับตรงกลางนี้คือจุด00นะครับ x เป็น 0 y เป็น 0 ในแนวแกนนอนนะครับ ค่า x ก็จะมีค่ามากที่สุดก็คือ 240 นะครับ คือถ้าขยับมาด้านขวาเรื่อยๆ ก็จะมีค่าเท่ากับ 240 แต่ถ้าขยับลดลงไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะติดลบไปถึงลบ 240 นะครับ ในแนวแกน y ก็เช่นกันนะครับ ในแนวแกน y ก็จะขยับ ถ้าขยับขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะครับ ค่าก็จะเป็นบวกนะครับ ไปมากที่สุดอยู่ที่ 180 นะครับตัว y นะ แล้วก็ถ้าต่ำลงมาด้านนี้ครับ ก็จะติดลบเรื่อยๆนะครับ ติดลบลงมาก็คือลบ 180 นั่นเองนะครับ อันนี้คือพิกัดนะครับ พิกัดของพื้นที่แสดงผลในหน้าต่างแสดงผลของตัว Scratch นะครับเปิดแมวแล้วกลับมาโชว์นะครับสมมุติว่าเราจะ move ไป 100 นะครับอันนี้ลบก่อนแล้วกันนะครับ move ไป 100 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่ง 00 นะเรากด 1 ครั้งจะเห็นว่า x ถูกเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่ง 100 เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวละครเราก็จะเคลื่อนที่ไปที่ 100 นะครับ นี่คือการ move ต่อไปนะครับ ในการเคลื่อนที่นะเราสามารถจะสั่งให้หมุนก็ได้นะครับ หมุนก็มี 2 แบบก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือว่าหมุนขวานั่นเองนะครับ อันนี้เราใส่องศาเข้าไป องศานี้จะเป็นระบบ 360 นะครับดังนั้นเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ เราอาจจะให้หมุน 90 องศาแบบนี้นะครับ เวลาเราคลิกนะฮะเขาก็จะเดินไปแล้วเขาก็จะหมุนนะครับกลับมาที่ 00 นะครับ รีเซ็ตกลับมาที่ 00 นะครับ direction ที่ 90 ลองดูอีกครับนะครับ ให้เดินไป 100 แล้วก็หมุน 90 นะครับเดินไป 100 แล้วก็หมุน 90 นะครับ ก็คือหมุนหน้ามาด้านนี้ จากเดิม 90 พอหมุน 90 ก็จะเป็น 180 องศานะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้หมุนนะเดินไปอีกนะครับ เดินไปอีก 100 นะครับ นะแล้วก็ให้หมุนอีก 90 องศา นะครับ นะแล้วก็ กลับมาเริ่มที่ตำแหน่ง 00 นะครับ หมุนทิศไปที่ 90 เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะให้เดินไป 100 แล้วหมุน 90 นะครับ แล้วก็เดินอีก 100 นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเดินมาปุ๊บ ถึงตรงนี้แล้วก็ พลิกกลับมาหมุนมาด้านนี้นะครับ อันนี้คือการเดินนะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้นะครับในการที่จะสั่งให้ ตัวโปรแกรม Scratch ทำงานนะครับ เราจะอาศัย ตัว Event นะครับ ก็คือเมื่อมีการคลิกธงเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งธงเขียวอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีการคลิกธงเขียวให้ทำงาน ดังนั้นเราสามารถลากออกมาแล้วก็มาต่อแบบนี้ได้นะครับ นะก็คือเมื่อมีการคลิกธงเขียวก็ให้ ตัว ละครของเรานะครับ เคลื่อนที่หรือทำงานตาม คำสั่งที่เราเขียนเอาไว้นะครับ นี่ก็เคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่แบบนี้ นะครับ ทีนี้นะครับ นี่คือเราอยากให้เคลื่อนที่ไปตรงไหนเราก็ระบุไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากระบุนะครับ อันนี้ผม move ออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราไม่อยากระบุเราสามารถเคลื่อนที่ไปที่ random position ก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ให้ random ออกเห็นไหมครับ ตัวละครของเราก็จะกระโดดไปตำแหน่งต่างๆ ที่อยู่ในหน้าจอสำหรับการแสดงผลนะครับ ก็เรียกว่าเป็น random position นะครับ หรือให้เขา go to mouse pointer ก็ได้นะครับนะถ้าเราคลิกปุ๊บ เขาจะกระโดดไปหาเมาส์นะครับ นะอันนี้เมาส์พอดีเมาส์อยู่ทางนี้นะครับ เขาก็กระโดดมาทางนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้เหตุการณ์ที่เราเขียนนะครับ ปรากฏอยู่หรือวนซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับ เราสามารถไปใช้ ตัว control นะครับ ตัว control ก็คือ forever นะครับ มาครอบคำสั่งเหล่านี้ไว้นะครับ ตัวการทำงานของคำสั่งเหล่านี้นะครับ ก็จะวนซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ คลิกแบบนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะตามเมาส์ไปเรื่อยๆนะ ตัวเมาส์ของเราเคลื่อนที่ไปตรงไหน นะครับ ตัวละครเราก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้หยุดทำงานแล้วก็มากดที่ตรงนี้นะครับ stop ตรงนี้นะครับ ก็จะหยุดทำงานนะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่ง่ายๆนะครับ การเคลื่อนที่ง่ายๆ ที่เราสั่งให้ move นะเดินหน้านะครับ ถอยหลังก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ถอยหลังก็ใส่ค่าติดลบ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ อาจจะไม่มีเนื้อหาเยอะนะครับ เน้นการปฏิบัตินะครับ ฉะนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าเนื้อหา สามารถอ่านได้จากเว็บทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราจะมาปฏิบัติทำเวิร์กช็อปให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ ผมลบชุดคำสั่งนี้ออกก่อน การลบกดปุ่ม delete ก็ได้นะครับ หรือลากกลับมาคืนตรงนี้นะครับ ก็จะหายไปได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้นะครับ เราสามารถกำหนดให้กระโดดไปที่ตำแหน่ง x y ใดๆก็ได้นะครับ อันนี้ delete ไปเลยนะครับ ให้กระโดดไปตำแหน่ง x y ใดๆก็ได้นะ เราอยากให้กำหนดไปตำแหน่ง 100 นะครับ หรือกับลบ 120 นะครับ อันนี้นะครับ ก็สามารถไปได้นะครับ อันนี้คือเรากำหนดค่าตำแหน่งนะครับ หรือให้กำหนดกลับมาที่ตำแหน่ง 00 ก็ได้เหมือนกันนะครับ พอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ เขาก็จะกลับมาที่ตำแหน่ง 00 นะครับ อันนี้คือการเคลื่อนที่นะครับ ผมก็จะอธิบายทีละคำสั่งทีละคำสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับจะใช้คำสั่ง glide นะครับ เมื่อกี้เราสั่งเคลื่อนที่ไปตรงไหนก็ได้นะครับ แต่เราจะเห็นว่ามันช้านะครับ ไม่ใช่มันช้าสิ มันเร็วเกินไปนะครับ แต่ถ้าใช้คำสั่ง glide นะครับ เราสามารถ จะ ให้เกิดการเคลื่อนที่แบบช้าๆ ตามช่วงเวลานะที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวนี้ ผมลบตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ อันนี้ glide glide ก็คือเดินทางไปตำแหน่ง ที่เราระบุนะครับ โดยใช้เวลา 1 วินะครับลองดู อันนี้เห็นไหมครับ เขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะก็คือมันก็จะ random ตำแหน่ง เขาก็จะเดินทางไปเรื่อย ภายใน 1 วิ เขาก็จะเอา 1 วิมาหาร นะครับ แบ่งออกเป็น ช่วงนะครับ ว่าใน 1 วินั้นเขาจะเดินเร็วเดินช้าขนาดไหนนะครับ ถ้าใกล้เขาก็เดินเร็ว เอ้ย ถ้าใกล้เขาก็เดินช้า ถ้าไกลเขาก็เดินเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ glide to นะครับ random position หรือเราสามารถจะใช้คำสั่ง glide to แล้วก็บอกพิกัดก็ได้นะครับ อันนี้สมมติว่าตำแหน่งนี้เราอยู่ที่ตรงนี้เราอยากให้ไปที่ตำแหน่งที่ 100 แล้วก็ y เท่ากับลบ 90 แบบนี้นะครับพอเราคลิกเขาก็จะค่อยเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราให้เวลามากนะครับ การเคลื่อนที่ก็จะช้าลง ถ้าให้เวลาน้อยก็จะเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เราสามารถ ใช้คำสั่ง glide ได้หลายๆ ครั้งนะครับ duplicate มาก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะเคลื่อนที่ ไปที่ 2 วินาทีนะครับ จากตำแหน่ง 100 ในการเป็นไปที่ตำแหน่งลบ100นะครับ อันนี้ก็ 120 นะครับ นะครับดูนะครับนะเราก็จะกดปุ๊บนะฮะตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ก็จะทำงานวนไปเรื่อยๆเดินกลับไปกลับมานะครับ เห็นไหมครับว่า 2 วิก็จะช้ากว่า 1 วินะครับ พอรีบช้าหน่อยถึงระยะทางเท่ากันนี้ก็เดินวิบเร็วนะครับ อันนี้นะครับก็คือคำสั่งสำหรับการเคลื่อนที่นะครับในชุด 7 คำสั่งนะครับที่กล่าวมาแล้วนะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับการใช้งาน ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ การหมุน นะครับ เป็นเรื่องของการหมุน หมุนนะครับก็คือเราสามารถสั่งได้นะครับว่าจะให้หมุนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราบอกว่าให้ point in direction นะครับ ก็คือจะหมุน เราจะหมุนเท่าไหร่นะครับ ถ้าหมุนตรงนี้ก็คือ 180 นะครับ ถ้าหมุนอย่างนี้นะครับ ก็คือ 270 แต่ว่า ในตัว Scratch นะครับเขาจะอาศัยทวนเข็มกับตามเข็มนะครับทำให้จะเห็นว่า ถ้ามาด้านนี้นะครับจะเป็นทวนเข็มค่าก็จะติดลบนะครับ แต่ถ้ามาด้านนี้ก็จะเป็นตามเข็มนะครับ ค่าก็จะเป็นบวกนะครับ แล้วก็มาถึง 180 นะครับ ถ้ามาด้านนี้ก็เป็นฝั่งลบ มาด้านนี้ก็เป็นฝั่งบวกนะครับ ก็คือยึดการ เคลื่อนที่ทวนเข็มแล้วก็ตามเข็ม แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราใส่ค่าที่มากกว่า 180 ล่ะ นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะคำนวณเองนะครับว่าเขาควรจะหันหน้าไปทิศทางไหนนะ ดังนั้นเรา ไม่ต้องห่วงนะครับ เราก็ใช้ระบบ 360 องศาได้เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าให้ เคลื่อนที่นะครับไปทีละ 45 องศาเรื่อยๆนะครับ ทุกรอบนะครับ เขาจะเดินปุ๊บนะเขาก็จะหมุน นะครับ หมุน นะครับ ทิศทางเขาจะเคลื่อนที่ไป 45 องศา แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลงแบบนี้นะครับ นี่คือการ หมุนนะครับ point in direction ต่อไปนะครับ หมุนอีกแบบหนึ่งคือหมุนไปในทิศทางของเมาส์นะครับ คือเมาส์ชี้ไปทางไหนเขาก็จะหันหน้าไปทางนั้นนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ ลบไปก่อนนะครับ เรามาลองดู เราจะเห็นว่านะฮะเมาส์หันไปทางไหนนะครับ เขาก็จะหันทิศทางไปตามนั้นนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะหมุนตามเมาส์นะครับ เมาส์อยู่ทางนี้นะก็หมุนมาทางนี้ นะ เมาส์ตามทางไปนะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือ การใช้ เมาส์นะครับ การ point ไปยังทิศทางของเมาส์นะครับ หรือเราจะให้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการ delete บล็อก 2บล็อกนี้ก่อน นะฮะ จะเห็นว่าเราจะหมุนตามเมาส์เรื่อยๆนะครับ ลองดูปุ๊บนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเห็นชัดเจนนะครับ point toward นะ mouse pointer นะครับ นะเขาจะหมุนตามเมาส์นะครับ อันนี้เราก็ไปใช้ทำเกมพวก shooting ได้นะครับ เอาเมาส์เป็นตัว เล็งเป้านะครับ แล้วก็ทำการ shooting ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราสามารถจะเคลื่อนที่นะครับ โดยสั่งให้ x กับ y แตกต่างกันได้นะครับที่ผ่านมาเราต้องสั่งทั้ง x ทั้ง y ใช่ไหมครับ แต่ว่าชุดคำสั่งถัดมานะครับ เราสามารถจะ สั่งให้ตัว x y นะครับ เพิ่มหรือลดนะครับ ได้โดยที่เรา นะไม่ต้องเคลื่อนที่ทั้ง 2 ตัวนะครับ อย่างเช่น change y change x นะครับ change x ก็คือเพิ่มค่า x ไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นไปทีละ 10 แบบนี้นะครับ x ก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปแต่ละรอบนะครับ ลองดูนะครับ x ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับหลุดจอไปเลยนะครับ เซตมาที่ 00 เซตมาที่ 00 กลับมาละนะครับ พอเราบอกนี้ change x x ก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเป็น change y นะครับ change y ก็เป็น ลักษณะเดียวกัน นะครับ change y นะครับ ก็เคลื่อนที่ในแนวแกน y ทีละ 10 นะครับ อันนี้ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่า x ก็คงที่แต่ค่า y เปลี่ยนแปลงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ตรง set x set y นะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนที่ในแนว แกน x หรือแนวแกน y นะครับ ก็คือเป็นการเซตให้มีการเคลื่อนที่ในแนวแกน x หรือแนวแกน y นะครับ ในทิศทางเดียว ส่วนอีกแกนหนึ่งก็คือให้คงที่เอาไว้นะครับ แล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในการเคลื่อนที่ที่มีการใช้งานบ่อยนะครับ ก็คือ ถ้าชนขอบนะครับให้กระเด้งนะครับ ตรงนี้นะครับ if on edge bounce นะครับ ก็คือถ้าชนขอบให้กระเด้ง ถ้ามาชนขอบก็ให้กระเด้งไปนะครับ เรามาลองดูนะครับ ชนขอบเห็นไหมครับ มันชนขอบแล้วมันก็กระเด้งออกมานะครับ อันนี้ต้อง ใช้คำสั่งตัวนี้ในเห็นชัดเจนนะครับ ก็คือ move นะครับ move แล้วก็ แบบนี้นะครับ ก็คือเดินชนขอบมันจะกระเด้งนะครับ นะครับ เด้ง เด้ง เด้งไปเรื่อยๆนะครับ ไปตามเมาส์ฮะตามเมาส์พอเจอขอบก็กระเด้งนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับคำสั่ง นะที่ใช้ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นการสั่งให้การหมุนนะครับ การหมุนของตัวละครนะครับถ้าเราสั่งให้เป็นแบบ left right ก็คือเคลื่อนที่ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับงั้นถ้าสั่งแบบนี้นะครับตัวละครของเรา จะเคลื่อนที่ไปในแนวทางซ้ายขวานะครับ หรือ don't rotate หมายความว่าไม่ให้หมุนนะครับ ก็คือสั่ง option การหมุนนี้ไม่ทำงานแล้วครับนะครับ หรือ all around หมายว่าเคลื่อนที่ไปได้ทั่วๆนะครับเคลื่อนที่ไปได้หมดเลยนะครับ นะเรามาลองดู คำสั่งนี้กันนะครับ ให้เหลือคำสั่งแค่นี้นะครับลองดู all around ก่อนนะครับ นี้ก็จะเคลื่อนที่ไป ทั่วทั้งภาพเลยนะครับ หมุนไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น left right นะครับ ก็คือซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ ทิศทางนะครับ เมื่อกี้ทิศทาง 90 องศาโอเค นะครับลองดู นะครับอันนี้คือหมุนซ้ายขวาเท่านั้นนะครับเมื่อกระเด้งมาแล้ว ก็จะไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับ ทิศทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอีก3ตัวนะครับ3ตัวตรงนี้ก็คือเป็นค่าที่เอาไว้เก็บนะครับ บอกว่าตอนนี้ตัวละครของเรานะครับอยู่ที่ตำแหน่งอะไรแล้วก็มี direction ยังไงนะครับถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ก็จะโชว์ บนพื้นที่ตรงนี้นะครับเราลองดูนะครับ เราจะเห็นว่า x ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่ y คงที่นะครับ y คงที่แล้วก็ direction นะครับซ้ายขวานะครับ90 กับลบ90 ก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยแบบนี้นะครับสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือส่วนการทำงานของ คำสั่ง motion นะครับก็คือการเคลื่อนที่ แล้วก็การระบุตำแหน่งนะครับ สำหรับตอนนี้ก็จะแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการประยุกต์ใช้งานยังไงก็ ขอนำเอาไปผนวกกับตัวคำสั่งในบทอื่นๆต่อๆไปนะครับส่วนบทนี้นะครับในตอนที่2นี้ก็ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่แล้วก็การหมุนก่อนนะครับ ก็ลองฝึกแล้วก็เอาคำสั่งมาเรียงมาใช้ นะครับให้ คล่องนะครับ ก็ฝึกนะครับโดยการเอาคำสั่งต่างๆมาเรียงนะครับนะที่สำคัญก็ฝึกใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเมื่อมีการคลิกธงเขียวนะครับ ให้ทำอะไรนะครับ แล้วก็การใช้ตัว forever นะครับ ให้ทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆหลักการในการหาบล็อกนะครับว่าจะอยู่สีอะไรสังเกตสีตรงนี้นะครับนะถ้าเราลากมานะครับ มันสีเหลืองแสดงมันอยู่ในบล็อกสีเหลืองนะครับ ถ้าสีส้มก็อยู่ในบล็อกสีส้มนะครับ สีน้ำเงินก็อยู่ในบล็อกสีน้ำเงินครับ ดังนั้นเวลาจะฝึกนะครับ แล้วดูโค้ดหรือคำสั่งของคนอื่นนะครับ ก็จะสามารถบอกได้ว่าเอ้ยมันมาจากกลุ่มไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ขอให้ฝึกให้ลองเล่นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ